สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาบอกวิธีเตรียมบ่อนะคะ บ่ออนุบาลเนาะ พอดีวันนี้แอนมีโอกาสได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆดูก็คืออ่าแอนเตรียมบ่ออนุบาล พอดีพรุ่งนี้จะทำคลอดนะคะทำคลอดทั้งหมด ยี่สิบ แม่เนาะ บ่อตัวนี้สี่คูณห้าเมตรนะคะ แอนปล่อยไปที่ ยี่สิบ แม่นะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าอ่าดูยังไงว่าพร้อมทำคลอดหรือยังนะคะอ่ามาดูกันนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแอนให้ดูนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เอาง่ายๆคือให้สังเกตว่าตรงตรงหัวของลูกกุ้งเนี่ย คือจะไม่ค่อยเป็นสีส้มสักเท่าไหร่แล้วนะคะ จะเป็นสีปกติเลย คือจะไม่เป็นสีส้มเนาะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า แอนก็จะเตรียมบ่อไว้ คือวันนี้เตรียมบ่อ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำคลอดนะคะ ยี่สิบ แม่นะคะ ต่อหนึ่งบ่อเนาะ แล้วก็ อ่า อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ใน ใน ในการเตรียมบ่อคือ อ่า หนึ่งเลยนะคะ แผงไข่เนาะ เนี่ยค่ะ แผงไข่ แล้วก็มีผ้าสแลมนะคะ แล้วก็มี อ่า ท่อ พี วี ซี นะคะ โยนทั่วแบบนี้เนาะ ใช้น้ำ อ่า ยี่สิบ เซนหรือ ยี่สิบห้า เซนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ แล้วแต่ออกเนาะ ถ้าหัวออกแรงก็ใช้ไปเยอะๆก็ได้นะคะ แต่ไม่เกิน ไม่เกิน สามสิบ นะคะ ดูที่อุณหภูมิด้วยเนาะ ถ้าร้อนจัดหรือหนาวจัดประมาณ สามสิบ นะคะ แล้วก็จะทิ้ง อ่า พวกสาหร่ายพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีแอนแช่ไว้อยู่นะคะ แอนยังไม่ล้างมาใส่เนาะ อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคำถาม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะ แอนจะขอลงคลิปแบบนี้ คือให้เพื่อนๆดูเลยจะได้ง่ายๆเนาะ บางครั้งไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ